มาแล้วค่ะทุกคน ใครกำลังมองหา Honda Jazz วันนี้มีเข้ามาโคตรสวยค่ะ กับสีเทาแลมโบโดดเด่นขนาดนี้นะคะ ใครที่นะคะเป็นสาวกตัว Jazz จี เค จะ จี เค นะคะ จัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าโคตรสวย มีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ ในร้านของเราลูกค้าขาเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสทองค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ ลูกค้าขาเชื่อไหมว่าคันนี้ลูกค้าเพียงแค่อายุงานผ่านโปรนะคะ ไม่ต้องดาวน์นะคะ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของซื้อคนเดียวได้เลย ลูกค้าขาราคานี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันยี่สิบ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โทษที ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น โคตรสวย สภาพภายนอกภายในโคตรว้าว อันนี้ถอดป้ายนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้ ดูภายนอกค่ะ สีไม่ช้ำเลยสักนิด แล้วเปิดเข้ามาด้านใน คันนี้นะคะ เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ ตัว Jazz จี เค ของเราดูภาพภายในค่ะ เบาะหนัง เอ่อ เบาะผ้านะคะ กำมะหยี่ กำมะหยี่สีดำล้วนโคตรสวยพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังมาให้เราเรียบร้อยลูกค้าค่ะ คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้าน แล้วที่สำคัญมีกล้องบันทึกหน้ามาให้แล้วเรียบร้อย ใครอยากได้รถห้าประตูนะคะ วัยรุ่นนะคะ ทรงหล่อแบบนี้ ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ นะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ เจอกันในคลิปเต็มค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ซื้อง่ายไม่ต้องค้ำ ฟรีดาวน์ได้เลยยอดจัดล้นๆ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเจ้าของแจ๊สคันนี้ได้ คนเดียวจบเลยสนใจนะคะ ไปเจอกันในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัวอิ๋วรถมือสองเกรด เอ นะคะ ลูกค้า แล้วอีกหนึ่งช่องค่ะกับช่องนะคะ อิ๋วรถมือสองเพชรยนต์ค่ะลูกค้า วันนี้นะคะมีรถสวยอีกหนึ่งคันโคตรหล่อโคตรเท่เอาใจวัยรุ่นสักนิดหนึ่งค่ะ จัดทรงลงล้อแม็กสี่ล้อมาให้แล้วเรียบร้อยกับ Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า ตัว S คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า แต่ที่สำคัญใช้งานโคตรน้อยเพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ใครอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลย เพิ่มเพื่อนพี่อิ๋วได้เลยนะคะ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้ทักแชทแอดไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือใครนะคะที่ไม่สะดวกแอดไลน์โทรได้เลยค่ะนะคะ เบอร์เดียวเบอร์เดียวกันเลยนะคะ เบอร์เดียวกันสามารถโทรได้ตลอดค่ะลูกค้าค่ะ สนใจคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้พี่อิ๋วด้วยนะ อยากได้รถสวยๆ สภาพดีๆ อยากได้รถที่สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ยอดจัดล้นๆเต็มๆ ลูกค้าไม่ติดปัญหาเครดิตแบ็คลิสบูโรนะคะ มาติดต่อหาพี่อิ๋วได้เลย มีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะ เน้นย้ำว่าสีเทาแลมโบหายากนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นลูกค้าขา ใครที่นะคะบอกว่าโหรถรุ่นนี้นะคะ อยากได้นะคะ เอาไปจัดทรงลงล้อหรือเอาไปแต่งเพิ่มเติมบอกเลยว่าโคตรหล่อคันนี้นะ แถมยังได้รถที่เป็นแบรนด์หลักนะคะ สภาพดีๆเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้ ราคาเงินสด สี่แสนห้า ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกนะคะ ติดต่อเข้ามาเพื่อจะมาทดลองขับหรือนะคะ ลูกค้าอยากเห็นในส่วนของตัวรายละเอียดนะ รายละเอียดการตรวจรถ ว่ามีนะคะใบเซอร์ใบรับประกันการตรวจรถรถของเราที่นี่มีห้าดาวจริงหรือเปล่าลูกค้าสามารถติดต่อพี่อิ๋วมาได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเอ่อเสียใจไปนะคะ เพราะเราดูแลได้ทั่วประเทศค่ะ ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารได้ถึงบ้านเลย ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ลูกค้าอาชีพไหนก็สามารถออกได้ขอแค่มีเอกสารที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรมาเป็นเจ้าของคันนี้ ลูกค้าที่นะคะเพิ่งทำงานอายุงานขอผ่านโปรนะคะ อายุงานขอผ่านโปรนะคะ ซื้อท่านเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าขาเงื่อนไขไม่ได้ยากแถมตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่ต้องการผ่อนสั้นนะคะ ผ่อน สามสิบหก งวดหรือ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน สี่สิบแปด งวด ลูกค้าขาบอกเลยว่าดอกเบี้ยชนป้ายแดงได้นะมาวันนี้นะคะ เรามาชมในส่วนของสภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง เริ่มต้นดูจากด้านหน้าตัวรถค่ะลูกค้าขาตัวฟงตัวไฟนะคะ ตัวไฟนะคะได้ไฟเป็นแบบนะคะซีนอนเลยหลอดซีนอนไฟโปรเจคเตอร์ค่ะลูกค้าโคตรสวยนะคะนี้บอกเลยว่าว้าวโลโก้กระจังหน้าค่ะแผงรังผึ้งด้านหน้านะคะในส่วนของตัว Honda ลูกค้าอันนี้คือเดิมเลยป้ายทะเบียนที่ถอดออกลูกค้าขาเราเอาไปทำเป็นป้าย กรุงเทพให้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะมีเอกสารนะคะภาษีพรบเราต่อให้มีเล่มพร้อมโอนทุกคันเพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่าเป็นเจ้าของได้ง่ายมากๆนะเหลี่ยมสีตัวรถค่ะคมชัดนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องกังวลเลยบอกเลยว่าคันนี้ใครมาเห็นนะโคตรโดนใจสีเทาแลมโบกับ hondaJazz นี่บอกเลยว่าหายากคันนี้นะคะกุญแจลูกค้าขาเป็นกุญแจแบบรีโมทให้เราเรียบร้อยติดฟิล์มพี่อิ๋วดูดูแลให้แล้วรอบคันเลยนะคะอยากได้ติดต่อเข้ามารับประกันค่ะคันนี้นะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะดูในส่วนของตัวสีสินะคะเหลี่ยมสีตัวรถบอกเลยว่าชัดมากๆนะก้มมาดูด้านล่างสักนิดนึงค่ะลูกค้า ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะแนบชิดสนิทกันเลยนี่ในส่วนของตัวรอยต่อนะบอกเลยว่าไม่ดุ้งไม่อาไม่มีการถอดอ่าในส่วนของไฟแน่นอน ตัวแม็กค่ะเจ้าของเดิมจัดมาจัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยยางนะคะยางดิสโตนนะคะดอกดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะคะตัวแม็กนี่เห็นไหม โคตรสวยอะ่ะไม่มีรอยถลอกไม่อะไรเลยคือออกไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้วอะค่ะลูกค้าสามารถไปใช้งานได้เลยนะคะปกติเลยแล้วก็กุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันกระจกนะคะเห็นไหมคะยังอยู่อยู่เลยนะคะคือรถใหม่มากนะคะในส่วนของตัว คิว อาร์ ตัวอะไรทุกอย่างอะค่ะสติกเกอร์คำเตือนแล้วดูในส่วนของตัวประตูนะคะเห็นไหมคะ ประตูสีเดิมเลยแผงประตูนะคะ สีดำโคตรสวย ด้านในพี่อิ๋วพาเข้ามาด้านในค่ะลูกค้าค่ะโอ้โหบอกเลยว่าเฟี้ยวคันนี้ นะคะเราลองมานะคะ ดูภายในดูนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะเห็นไหม สวยเลยอ่ะลูกค้าอันนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอ่าเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นนะโดนใจวัยรุ่นหรือลูกค้าแบบอยากได้รถแบบปราดเปรียวนี่พี่อิ๋วพับเบาะมาให้เรียบร้อยดูนี่ พับเบาะแบบล้มได้ทั้งหมดเลยแล้วลูกค้าดูหลังคานะคะหลังโครงหลังคานี่สะอาดสะอ้านนะคะเครื่องเสียงดังแน่นอนได้เกียร์ออโต้ตัวเบาะผ้าไม่ฉีกไม่ขาดนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามานะคะติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาดูในส่วนของตัวนะคะเสาหลักเสา เอ ของเรา แผงประตูไม่มียกไม่มีเปลี่ยนค่ะลูกค้าคือคันนี้บอกเลยว่าเนียบอ่ะอยากได้อ่ะจัดเลยนะคะลูกค้าสีเทาแลมโบเห็นไหมคะ ทุกอย่างครบเลยนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้นะคะน่าสนใจนะคะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจแล้วดูนะคะในส่วนของนะคะในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะสปอร์ตอาร์คเรียงเส้นเรียงเม็ดโคตรสวยคันนี้ปลอดภัยแน่นอนเล่มก็พร้อมโอนนะคะมีเอกสารครบนะคะแล้วก็รถปลอดภัยถ้าลูกค้าเจ็ดวันนะคะรับรถกลับไปภายในเจ็ดวันลูกค้าเอาไปตรวจว่าตรวจพบตรวจเจอว่ารถของเรามีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มชำรุดสูญหายกับสีกอใหม่ลูกค้าเอามาคืนพี่อิ๋วได้เลยนะคะพี่อิ๋วสามารถรับซื้อคืนได้เต็มจำนวนเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งความไว้วางใจเป็นอีกหนึ่งความมั่นใจที่ลูกค้านะคะจะสามารถนะคะซื้อรถคันนี้ไปได้อย่างสบายใจดูด้านหลังค่ะ ไฟทงไฟท้ายนะคะไม่มีแตกไม่มีหักแน่นอนบอกเลยนี่แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้นะคะตัวอักษรอยู่ครบเส้นไล่ฝ้านะคะแต่ละเส้นไม่มีปูดไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะสปอยเลอร์นะคะนี่ไฟอือ คือคันนี้ถ้าใครสะดวกนะมาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยค่ะลูกค้าที่ถนนสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะสาขาที่สามของเรานะคะหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะสามารถมาชมนะคะรายละเอียดได้เลยกับรถคันนี้หรือจะมาชมหลายๆคันก็ได้นะคะพี่มีให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันสังเกตง่ายๆด้านหน้าจะมีไทยพัฒน์ติดถนนใหญ่เลยลูกค้านี่คือบริษัทเพชรยนต์สาขาถนนสุวินทวงศ์สี่สิบหกสาขาใหญ่ของเรานะคะถ้าอยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้พี่อิ๋วด้วยนะคะเพื่อนะคะคลิปหน้าพี่อิ๋วจะอัปเดตรถรุ่นไหนลูกค้าจะได้ทันนะบางทีมีรถหลักหมื่นเข้ามานะคะบางทีมีรถแค่แสนสองแสนแต่สามารถนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าพลาดไม่ได้เลยเพราะรถประมาณนี้มาไวไปไวนะคะเดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาต่อในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างดูนะคะ นี่คือเครื่องยนต์ของตัวนะคะรถแท้ๆเลยลูกค้านี่นะคะไม่มียกไม่มีเปลี่ยนนะคะทุกอย่างแต้มสีปาดสีทุกอย่างโรงงานอยู่ครบเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะตัวแบตเตอรี่เราเช็คให้น้ำมันเครื่องถ่ายให้นะคะ ห้าพัน โลแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะเป็นเครื่องยนต์ของ Honda มาจากตัวรถนะคะเป็นรุ่น ไอ วี Tech เราเรียบร้อยนะคะแต้มสีโรงงานอยู่ครบเลยนะคะลูกค้าอันเนี้ยนะคะไม่สามารถลอกลอกเลียนได้นะ ปาดทางมะพร้าวทุกอย่างเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ไม่มีรอยแทะรอยกัดของอ่าหนูแน่นอนนะคะ ของลงของเหลวไม่มีเยิ้ม แล้วดูตัวฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ แล้วลองเรามาจิกดูนะคะ อันนี้คือซิลิโคนซิลิโคนแท้แน่นอน เพราะฉะนั้นอยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ นะคะ โทรด่วนได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเกรงใจหรือลูกค้าจะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์เดียวกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชม แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วมาดูต่อกันว่าคลิปหน้าอิ๋วจะอัปเดตรถรุ่นไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ